เกณฑ์แล้วผมไม่ไลฟ์ยาวครับ เอาไว้วันไหนนะครับ โอกาสดีๆ มีภารกิจนะครับ มีภารกิจทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอย่างอย่างเช่นเราไปงานที่ที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะภารกิจเนาะภารกิจอะไรต้องไปทำนู่นนี่นั่น เราจะไลฟ์ยาวครับ แต่ถ้าไลฟ์ที่บ้านนะครับ ผมก็จะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมยี่สิบนาทีอย่างนี้เนาะไลฟ์นะครับไลฟ์สั้นๆไลฟ์มินิเอาไปส่งกำลังแรงใจคนที่เขายังไม่ผ่านเยอะๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมคิดของผมอย่างนี้เนาะความคิดผมนะครับ ว่าพี่ๆหลายท่านนะครับเขาได้สละเวลามาผลักดันเราจนครบ สี่พัน หลักกิโลแล้วนะครับ พี่ๆหลายท่านเขาใช้เวลาเยอะนะครับกับการมาสนับสนุนเราเนาะไม่ถาไม่ถาไม่ถา มีแหงจังมีแหงจัง สวัสดีครับ จากอ้ายรัฐนะครับผมท่านรัฐฝาชีนะครับผม อ้ายรัฐอ้ายรัฐ เอา สรุปเราเป็นแม่ถาบ่ โอ้ยประคำหนึ่งนี่แม่ถาที่ประคำบุรีรัมย์นี่บ่ เฮ้ย ไปละจ้ะฮั่นน่ะ เฮ้ยเอา my friend ไปแล้วเด็กก็จะได้ลงแล้ว my friend มาพอดีเลิฟเลิฟ คุณลูซี่ เลิฟเลิฟนะครับผมเอา มาก็คือมาให้ขี้มูกป่วงเลยล่ะคุณลูซี่ เออฉันมาเธอก็จะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเลิฟคุณลูซี่นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปส่งกำลังแรงใจให้กับเพื่อนๆกันเนาะนะครับของเราผ่านแล้วเราก็ส่งงานพอประมาณนะครับผมอันนี้ความคิดของผมเองเด้อนะครับผม นะครับความคิดของผมผมก็จะไลฟ์ประมาณนี้แหละ ยี่สิบสามสิบนาที นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ไปส่งกำลังแรงใจให้กับท่านที่ยังไม่ได้ผ่านเนาะนะครับไปส่งกำลังแรงใจให้กันเพราะว่าเขาผลักดันเรามาถึง สี่พัน หลักกิโลนี้นะครับเราถึงเวลาเราก็ไปคืนความสุขให้กับเขาบ้างนะครับให้กับเขาที่ยังไม่ได้ผ่านกันเนาะให้ทุกคนมีบ้านหลังแรกก่อนเนาะนะครับบ้านหลังที่สองก็ว่ากันทีหลังนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเรามีบ้านหลังแรกให้ครบก่อนนะครับหลายๆท่านเนาะนะครับผม อยู่ที่ด่านเกวียน มีซุปเห็ดนางฟ้าเยอะไหมกันเออเยอะเหมือนกันใช่ไหม หืม มีแหงจัง เอาอย่าบอกนะว่าอยู่อยู่ด่านเกวียนเหรอ จำได้แล้ว เอา ทำไมทำไมมีแหงจังรู้ว่า ด่านเกวียนมีก็มีซุปเห็ดนางฟ้า เนี่ยทำให้งงอยู่แล้ว ว่าจะลงแล้วมาเกิดต่อมสงสัยอีกสิวะทีนี้ ต่อมสงสัยเกิดขึ้นอีกแล้วมีแหงจัง ทำไมถึงยังรู้ว่าด่านเกวียนมีหรือว่าอยู่แถวด่านเกวียน แน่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 มาอำอีกแล้วมาอำอีกแล้ว ด่านเกวียนมีแต่น้ำท่วมเลยครับเมื่อสองวันก่อนนั้นนะรถผมน็อกอยู่ <laughs> รถผมยังผ่าเครื่องไม่เสร็จเลย น็อกอยู่ <laughs> เอา เดี๋ยววันหน้ามาคุยไลฟ์หน้ามาคุยกันใหม่ไลฟ์นี้พอแล้วเอาเอาเก็บต่อมสงสัยนี้ไว้แหละ โอเคเนาะ bye bye ครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะครับผมเดี๋ยวต้องไป รดน้ำเห็ดฝั่งนู้นต่ออีกนะครับ bye bye ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับผมใครขึ้นต่อเนาะแจ้งมาเด้อนะครับผม นะครับ น้องลินก็น่าจะเก้าโมงนู่นแหละนะครับผม ขอบพระคุณมากครับนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องลินด้วยเด้อนะครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับผมน่าจะเหลือร้อยเดียวนะครับผมช่วงนี้เนาะ อ้าวนะครับพี่มาลีสวัสดีค่ะนะครับผม พี่มาลี Channel ผมว่าจะลงแล้วพี่มาลี มาปุ๊บก็จะลงเลยนี่วันนี้ เห็ดออกเยอะจัง ได้เยอะอยู่ครับได้สองโลกว่าๆหน่อยวันนี้นะครับได้สองโลกว่าๆหน่อย นี่ก็ดอกที่เขากำลังตุมๆก็น่าจะเก็บได้ตอนตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้านะครับ ที่กำลังออกดอกตุมๆมาเยอะอยู่นะครับ ก็เขาจะสลับกันออกแบบนี้แหละ มารีมารีดีครับจากอารัตนะครับ เอา ถ้วยทองไปเด้อว่างั้นสำหรับการทำเห็ด